ครับผมวันนี้ผมก็จะมาบอกมาสอนวิธีการเช็คเอ่อแตรมันไม่ดังมันเกิดจากอะไรครับ วิธีแรกคือ คลายฝาขอบ พลาสติกตรงนี้ครับ คลายออกมาครับแล้วเราก็ จะเช็คง่ายครับ หมุนออกมาครับน็อตมันมีอยู่สามตัวครับ ฝั่งตรงนี้หนึ่งครับ ตรงนี้ สองแล้วก็ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง ข้างล่างอยู่ตรงนี้ เป็นสามตัวครับ เดี๋ยวผมทำการถอดแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมพอทำการถอดเสร็จแล้วนะครับ ทั้งสามตัวแล้วก็ก็ดึง ดึงลงมาเลยครับ ดึงแบบที่ผมดึงมืองัด ฝั่งนี้ครับมือจับแล้วก็งัดดึงลงมา ครับผม วิธีการเช็คนะครับก็ ตัวสวิตช์แตรมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์มันจะจ่ายเป็นดินนะครับวิธีการเช็คก็คือ หาสายไฟนะครับสายไฟที่เข้าสวิตช์ครับ สวิตช์แตรนะครับ เห็นปะ ตรงนี้มัน มันจะเป็นเดือยไหม เดือยทอง ทองแดงทองเหลืองเนี่ย เป็นเดือยครับอันนี้คือสวิตช์มัน มันต้องทิ่มกับตรงนี้ครับ ตรงแกนพวงมาลัยครับ ก็สีสายไฟแตรนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเส้น เส้นสีเขียวใหญ่แดง แดงเล็กนะครับแล้วก็มีแถบขาวด้วยสองแถบนะครับ วิธีการจี้นะครับก็คือ เอาดินจี้นะครับเพราะว่า ตัวสวิตช์นี่มันจ่ายจ่ายเป็นดินไปนะครับ ก็เอาเราเช็ค หนีบลบนะครับ แล้วก็ดินจี้เข้าไปเลยถ้าดังก็ แสดงว่า สายไฟจากจากนี่ไปหาที่แตร ใช้ได้ไม่มีปัญหาครับคือสายกาว ใช้ได้ปกติ นะครับ เห็นปะดัง ผมจี้แล้วมันดัง ดังแสดงว่ามันใช้ได้นะครับ ก็ ก็ถ้า ตอนที่เราเช็คตรงที่แตรมันจะมีสายไฟมาสองเส้นครับมันจะมีเอ่อ ไฟตรง ตรงเส้นหนึ่งครับเป็นไฟสิบสองโวลต์ครับแล้วก็ อีกเส้นหนึ่งเป็นเป็นดินดินมาจากสวิตช์นี่ครับ ถ้า ไฟมาแล้วก็ ดินดินหายแต่ถ้าเราจี้ไปแล้วถ้ามันดังครับ แสดงว่าใช้ได้เราต้องมาเช็คตรงสวิตช์นี่ครับตรงแกน ทอง ทองเหลืองทองแดงเนี่ยตรงนี้ เห็นปะ ตรงนี้ ว่ามันมันชนถึงตรงแกนคอพวงมาลัยไหม เพราะว่าถ้ามันห่างมัน ชนแต่ไม่ถึงมันก็ จะไม่ดังแล้วก็ทำการถอด ตรงไอ้ ไอ้ทองแดงทองเหลืองนี่ออกมาเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ใหม่นะครับ ครับผมก็ ก็ลองไล่เช็คดูนะครับสำหรับผมก็ มีคลิปดีๆก็จะมาบอกมาอะไรก็ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ